สวัสดีค่ะ นุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ วันนี้นุ่นจะเก็บผักนะคะ ทุกคน อันนี้มันเป็นผักนะคะ เป็นดอกของผักชนิดหนึ่งนะคะ ทุกคน อันนี้คือแบบนี้คือกินไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยที่ที่ที่ยัง เนี่ยนะคะขาวๆแบบนี้คือกินได้อยู่ เหมือนมันจะแก่ไปแล้วมันก็เก็บแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เอาไปต้มใส่ซอสนะคะ แล้วก็กินได้เลยนะคะ อันนี้อันนี้ได้อยู่ อันนี้คือแก่แล้วนะคะ กินไม่ได้แล้ว อันนี้น้องก็เก็บมา ได้เยอะขนาดนี้แล้วนะคะ ก็จะมีอีกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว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 ต้องหาดูก่อนนะคะ นี่ อ่า อันนี้ได้อยู่ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้นะคะ จริงๆต้องเก็บที่มันอ่ะอุ้ยมันมัน นุ่นดึงแล้วมันขาด จริงๆต้องเก็บที่มันเอ่อตุมๆนะคะ แต่ว่านุ่นมาเก็บช้าไป นี่ค่ะนี่ค่ะ ข้างในนี่มีอีก ข้างในนี่มีอีก นี่นะคะ อันไหนแก่ก็ก็ไม่เอานะคะ นี่นะคะ อันนี้คือแบบว่า เก็บออกมาแล้วสวยมากนะคะ จริงๆมันต้องเก็บแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่ว่านุ่นก็ดึงเอ่อ ขาดบ้างอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ จริงๆก็จะประมาณนี้กำลังดีเลย อ่าเดินนี่คือต้องระวังนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเหยียบนะคะ นี่ ต้มต้มใส่กับซอสนะคะ ทุกคน มามันมีชื่อนะคะ แต่ว่าน้องก็จำชื่อไม่ได้นะคะ นี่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 เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ อุ๊ย อันนี้ยังตูมอยู่เลยค่ะ นี่นะคะ นี่มันตูมอยู่ เก็บเลย อ่ะ โอ้ยมันขาด ได้อยู่ได้อยู่ มันไม่สวยแต่ว่าได้อยู่เพราะว่านุ่นดึงขาด มันจะเห็นแวบๆ อ๋อ ตรงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อุ้ย อันนี้สวยค่ะ สวย นี่นี่นี่ น่าจะหมดแล้ว โอเคนะคะ ทุกคน นี่น้องก็เก็บได้ มีกองนี้แล้วก็ตรงกองนู้นอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บรวมกัน นี่คือมันแก่นะคะ ทุกคน มันก็จะเป็นดอกๆ แบบนี้นะคะ อาหารมื้อนี้ อาหารมื้อนี้ได้แล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ต้มใส่ซอส โอเค ขอบคุณทุกคนสำหรับ เอ่อ ที่กดติดตามนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย